เปิดตัวใช่ไหมได้เลย
ที่เพิ่งจบไปเนี่ยคืองาน The iCon Evolution CashCloud ครับได้ผลตอบรับที่ดีมาก คนมาร่วมงานนับหมื่นคนนะครับ ก็ได้ทั้งสาระความรู้ได้แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจออนไลน์กันไปนะครับ ไม่มากก็น้อยแต่ผมเชื่อว่างานนี้จะทำให้ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจได้ครับผม จริงๆทำงานที่ Impact บ่อยเหมือนกันนะครับในการมาทำพิธีกร แต่ว่าในการทำงาน iCon Evolution ใน สอง ครั้งที่ผ่านมา ในเรื่องของการเตรียมงานด้วยกับทีมงานทุกคนนะครับค่อนข้างหนักกว่าการทำรับหน้าที่พิธีกรเพียงอย่างเดียวครับ เตรียมงานกันหนักพอสมควรเลย อ่า มันจะได้แบบ stand still นี้เลยถูกป่ะแต่ว่าจริงๆมันได้ก้าวหนึ่ง
ใช่ครับเมื่อกี้
ประมาณนี้แหละ
ประมาณประมาณ
เอ๊ะเหมือนเขาเปิดเนี่ย ใช่ ผม บ่นอะไรวะแล้วเดินไม่ได้นะ
เดินไม่ได้ด้วยกูต้องอยู่นิ่งๆออกทำ
เฮ้ยแต่มันมันอย่างนี้ได้พี่
แค่นี้ได้แค่มือเดียว
แค่นี้แบบเออว่างแค่นี้
การออกกำลังกายที่คุณทำในวันนี้หรือไม่ทำจะส่งผลแสดงให้เห็น
ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการจัดวาง sequence ให้เหมาะสมเนื่องจากว่างานวันเดียวของเราครับมันมีหลากหลาย sequence มาก แล้วก็หลายอันที่จะต้องจัดเรียงกันว่าอะไรควรจะอยู่ก่อน อะไรควรจะอยู่หลัง และมันควรจะต่อเนื่องด้วยอะไรกันดี อะไรที่มันเป็น detail เล็ก ๆ น้อยๆมันจะสำคัญทั้งหมดเลย และตรงไหนที่มันเป็นจุดบอดเราก็ต้องมีการ run through กันก่อนครับเพื่อวันจริงจะได้ไม่เกิดปัญหาครับ ต่อไปครับคือ dealer และพี่รอครับ
ต้องบอกว่าเราเตรียมงานนี้ iCon Evolution นะครับ ผมเนี่ยมานอนที่นี่เนี่ยได้ประมาณ หก คืนแล้ว
เพื่อเตรียมงาน
ใช่ครับ
อ้าวไม่มีอะไรเลยเหรอ
เออเฮ้ย
ไม่มีอะไรสักหน่อยเหรอ
จะเล่นมุกก็บอกกันสิ
เยี่ยมจริง เราใช้เวลากันนานพอสมควรเพราะว่าเรามา run through กันตั้งแต่เที่ยงๆเนาะกว่าจะเสร็จกันเนี่ยผมว่าน่าจะมีตีหนึ่งตีสองกันได้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไหนจะจอ ไหนจะสไลด์ต่างๆ ของผู้บริหารที่จะต้องขึ้นพูด มีการขับรถเข้ามาด้วย เพราะว่าในงานเรามีจับฉลากรถถึง สอง คัน ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Mercedes-Benz ถือว่าเป็นการเตรียมงานที่เหนื่อยครับ แต่ก็ผลตอบรับก็ดีจากวันจริงนะครับ แล้วก็หลังจากงานมาก็ได้รับคำชมมาเยอะเลยครับ เป็นรถในฝันผมอยู่แล้ว Mustang แล้วก็ได้ครอบครองคันนี้มาประมาณ หก ปีแล้วครับ ออกงานน้อยมาก เนื่องจากว่า ค่าตัวเขาแพง ค่าตัวเขาจะแพงกว่าผมอีก แต่ว่างานนี้ไม่ได้ทุ่มค่าตัวนะฮะ ไม่ให้ใจคุณเด็ดมาก สุดยอด สุดยอด แล้วก็รู้ก่อนว่าจะต้องเอา Mustang เข้างาน วันเดียวใจคุณเด็ดมาก สุดยอด จริงๆทั้งห้าคนในการรวมตัวเนี่ย ยากมากนะผมถือว่า The iCon นี่คือสุดยอดบริษัทออนไลน์เลยที่เอาทั้งห้าคนมารวมตัวกันได้ในงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีก็ว่าได้สำหรับ iCon Evolution CashCloud นะครับ
เป็นบริษัทเดียวที่ทำแบบนี้ได้
ในการที่จะต้องรับมือกับทั้งห้าคนจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเขาเป็นมืออาชีพกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้อง brief อะไรเขาเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งห้าคนก็สนิทสนมกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้เจอกันนานเออมันก็คิดถึงนะเรื่องราวเก่าๆที่เราไปที่อโคจรกันมาห้า สี่ สาม สองที่เราไปทำบุญร่วมกันปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเนื้อปล่อยตัวสุดยอดครับ
คุณขายอะไรครับ ยาสีฟันบูมครับ โอ้โหฟันคุณขาวมาก เฮ้ยจริงๆ
นี่เดี๋ยวผม
เท่านี้เหรอ
โอ้ติดเลยติดเลย
เท่านี้ นี่กระปุกกระปุก ข้าว
ขึ้นมาเลยไอ้หนู
พวกเราไม่น่าอยู่รวมกันเลย
นี้ถ้าอยากเห็นพวงมาลัยซ้ายเข้านี่ถูกแล้ว ไม่มีครับ เพราะสุดท้ายถ้าเจอคนเป็นหมื่นถ้าคุณไม่ตื่นเต้นคุณผิดปกตินะผมถูกปลูกฝังมาแล้วก็สอนว่าต้องไม่ชินเพราะถ้าชินเมื่อไหร่งานมันก็จะหยุดอยู่ที่เดิมเวลาที่เราจะเข้าไปบอกคนที่เขาจะต้องขึ้นมาพูดในงานเช่นเดียวกันนะครับเช่นคนที่จะต้องมาแชร์เคล็ดลับเกี่ยวกับสุขภาพเขาก็จะตื่นเต้นว่าโหทำยังไงให้ไม่ตื่นเต้นผมก็พูดให้เขาสบายใจเลยครับไม่ต้องกลัว ตื่นเต้นแน่นอน สุดยอดแค่ต้องมีสมาธิกับมีสติกับมันดีๆครับ แต่วันนี้ ผมเป็นคนที่ผมมีความสุขที่สุดคนหนึ่งที่ผมพาครอบครัวผมทุกคนมาอยู่ที่เส้นชัยพร้อมผมไม่ได้ทิ้งเขาไว้ที่จุดเริ่มต้น จริงๆแล้วคิดว่าผมจะดึงเวลาได้นานแค่ไหนระหว่างที่บอสแต่งหน้าครับเพราะบอสยังแต่งหน้าไม่เสร็จ อันนี้คือเรื่องจริง จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปในรายการรายการหนึ่งอยู่แล้วนะครับพอมัน face to face แล้วอะมันสามารถดึงเอา impression ของคนได้มากกว่ามันก็เลยทำให้คนได้เข้าถึงมากกว่าจากการดูในจอโทรทัศน์เฉยๆต่อให้มันเป็นคอนเทนต์เดียวกันนะครับเพราะสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่สคริปต์อยู่ดีอย่างที่บอกคือมันออกมาจากใจแล้วมันเป็น fact คือมันเป็นเรื่องจริงมันก็เลยพูดมาได้แบบความจริงใจที่เราต้องการจะสื่อไปให้เขาได้รับจริงๆอะครับว่าเรารู้สึกอย่างไรและอยากให้เขา get จริงๆกับสิ่งที่เราเคยเป็นแล้วก็กำลังจะเป็นไป สิ่งที่ทำให้ผมมีความมั่นใจในการทำงานก็คือยาสีฟันบูมนั่นเองครับเนื่องจากว่าการทำงานของผมเนี่ยต้องใช้ปากทำงานต้องใช้เสียงทำงานมันคงจะไม่เหมาะสมมั้งถ้าเดินขึ้นเวทีไปและปากเหม็นเหลือเกินเพราะฉะนั้นครับยาสีฟันบูมครับจะทำให้คุณมั่นใจเวลาที่คุณจะพบปะผู้คนหรือเวลาจะพูดกับคุณยิ่งธุรกิจที่จะต้องใช้ปากเป็นอาวุธของคุณแล้วครับนี่ฮะติดไว้เลยครับยาสีฟันบูมครับและคุณจะมั่นใจได้มากกว่าเดิมลองกล้าครับกล้าที่จะเปลี่ยนมาใช้ยาสีฟันบูมและคุณจะไม่กลับไปใช้ยาสีฟันเดิมๆของคุณอีกเลย อ่ะผมเองเนี่ยแทบไม่ได้เจอทั้งห้าคนพร้อมกันเลยนะครับ แต่วันนี้ The iCon เราที่ทำได้ครับและแน่นอนครับปิดท้ายปลายปีแบบนี้ครับ ถ้าคุณอยากจะไปงาน iCon Evolution ในปีนี้ ติดตามให้ดีครับว่าเราจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ และผมรับรองว่าถ้าคุณได้ไปงานนี้แล้วครับ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์ได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอนครับ